กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์ 063 ครั้งที่ 16 วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 บัดนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เป็นครั้งที่ 16 ที่ข้าพเจ้านายบุญนำ มนตรีวงศ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca disāhi. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthiṃ. บทที่ 3 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaratthuvattisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasampavattaṃ asmittayampihi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā atitare samasambhave na loke kadāci ca reci ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisaṃ ya atiduddasatthaṃ viññūhi piṇḍapātenehi viññāyarūpaṃ lokamhi kehici kayaccu ปะละภะนียัง เยกิจจิ สุฏฐุวิธิตัง กุณกายะตายะ นาเมหิเยวะชะนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มะนะสิสุทธะปะสาทา ทะนัง ปุญญาธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปะมุจจะนะ มุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุ ปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานะ สัจฉิกิริยายุปปนิสสยถังสัมมากิเรนสมะ ละโสธนะสิทธิยาจะ สาหุทูหิอัตถกุสะเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมะนีวะ ยะเมวะตัสมาหิตัง ติระนังสรณังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสันนจิตตา อัฏฐ นุปาริจาริยาสทารตาจะปัญเยนะตัถสุเกเตนะสุขีภเม วะภเวมุ เตเชนะตัสสะจัสสมาสทาปิสุวัตถิโหนตุเย เจทะธัมมวินยัมหิ ปามนาภูโตโลกุตตราภิสมโย นิยโตสุพุชฌัง ตัสโสปนิสสยะจะยาทะอยัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่8 <coughs> โยจักขุมาโมมหพลาปากโท สมังวพุตโตสุขโต วิมุตโต <coughs> มารัสสะปาสาวินิมุตวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนานตังวิเนยพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทัจจวินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมชโย ธัมโมทะโชโยวิยาสสุตัสสะตัสสุ ทัสเสสิโลกัสสะวิมุต วิสุทธิมัคขังนิเนยยานิโกธัมม ทารัสสะธารีสาตาวิวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันติศิรสานามามิโมหัปปทาลังอะปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายา จะวินาสตุเมนสัทธัมมาสเนสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตทยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมัสวิธิตังกาโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่9นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขา ตัสเสวะเตนิทะนะโม มหาสังฆัสสาปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอตมา ยารัทัสสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโม โอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกรุณาภาเวนะโสทิโหนตุสัพพทานะโมการสเตเชนะ วิธิมหิ โหมิเตเชวาบทที่10 เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะอัฏฐโขจตุนังสุทธวาสกายินานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะยันโนนะมยังปีเยนะภควา เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจจวคถาคาเสยมาติอัฏฐโขเทวตาเสยถาปิมะละ มานามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปัสสเรยปัสสะจิตังวาพาหังปัสสมิเชยะเอวเมวะสุทวาเสสุอัตราหิตาภควโตปาตุระหโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทกวะเอกมันตังอันทสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังสังอภาสิมาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังสังอภาสิตระโขภิกขเวสมาคหังสุจิตตังอัตโนโชโก มะกังสุธารทีวะอานิ นิขิตานิหิตวะอินทรียานิรักขินติปติติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังสังอภาสิมหา เจตวาขีลัง เจตวาปริขังอินทขีลังโอหะจะเมชาจารันเตติสุทาวมะลา จักขุมตาสุทันตุตุสุสุนาคาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังสังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมัสสันติอภุยาภูมังปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรนสันติติอัฏฐโขภควตาภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยนะสันภวิสสันติทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติปตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātagayhā mānasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇena ca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, มายา kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesaṃ nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratī āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.